สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม ก็วันนี้นะครับก็อยู่กับรถที่หลายๆคนคุ้นเคย แทบจะเป็น signature ของดีพรรณรัตน์ไปแล้วก็คือ Mazda bt ห้าสิบ Pro High Racer นะครับ แต่คันนี้พิเศษคืออะไรรู้ป่ะ เพราะเรามีล้อสีทองแล้วก็เราไปติดโป่งให้ทุกคนเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นการใช้เงินของทางเต็นท์เองนะฮะ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ทุกคนอาจจะได้ยินบ่อยๆไปแล้ว ก็คือคุณได้รถปีใหม่ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบว่า รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นแบรนด์หลักอะไรเลย แต่คุณอะได้รถปีใหม่ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ซึ่งถ้าใครบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้สนใจเลยนะว่ารถคันนี้หรือว่ารถที่จะซื้อเนี่ยจะเป็นรถที่ต้องแบรนด์หลัก หรือว่าต้องแบรนด์หรูหรา ก็สำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยจะหารถไว้ใช้สักคันหนึ่งเนี่ยแต่ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องเป็นแบรนด์ชื่อดัง ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องเป็นรถที่หลายๆคนรู้จัก ขอให้เป็นรถดี เป็นรถที่เน้นใช้งานสมรรถนะดี อะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องหล่อมากก็ได้ แต่ผมไม่อยากพูดคำว่าหล่อมากก็ได้กับคันนี้ เพราะคันนี้เขาก็หล่อไปแล้วนะครับ เพียงแค่เขาเป็นแบรนด์ Mazda ที่บางคนอาจจะยังไม่ยอมรับนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเขาคุ้มนะกับปีกับราคาเนี่ย ถ้าเราตัดเรื่องแบบว่าความนิยมออกไปเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะ เพราะราคาเนี้ยมันเป็นราคาเดียวกับตัว All New ยอดนิยมนะครับ ซึ่งปีก็ไม่ได้เท่านี้ด้วยนะฮะ แล้วดันดันเป็นราคาที่ลดราคาด้วย คิดดูถ้า All New เต็มราคาราคาก็ต้องไปมากกว่านั้นนะ ซึ่งตอนนี้เรามีมาแล้วหนึ่งคัน All New สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นรถใหม่เข้ามา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ มาเช็คเหมือนเดิม ไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านใน หลอดไฟอยู่ครบเป๊ะ กระจังหน้ารังผึ้งเนี่ยไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งไม่มีแมลงตายด้านในไฟสปอตไลท์คู่หน้าเนี่ยไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในพลาสติกสีดำยังอยู่ครบ โป่งไม่ต้องไปดูอีกแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็บันไดนะฮะ ทดสอบกันหน่อย ยังใช้งานได้ปกตินะบันได แล้วก็โป่งด้านนี้ก็เหมือนกัน โป่งด้านนี้เอาที่จริงมันใหม่ทั้งสี่ด้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กให้หนึ่งชุดนะ แล้วก็พร้อมกับยางแม็กซิสนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบแปด นะฮะ สีทองแล้วก็ยี่ห้อยอดนิยมด้วยนะฮะ แล้วก็มีบันไดหลังให้นะฮะหนึ่งอัน ไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกหักเลยสักอันเดียว นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งไม่มีแตกหัก โอเคนะ แล้วก็ แม็กไลเนอร์ที่ใส่มาเนี่ยสภาพใหม่นะไม่เคยขนของหนักเลย รอยอาร์คเลยต่างๆยังอยู่ครบ ก็สำหรับใครที่ เน้นว่าแบบว่า ขนของโอเคมานี้ต่อสติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ครบนะสภาพดี detail อะไรยังอยู่ครบเป๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันมาเริ่มจากด้านนี้เลย สำหรับด้านนี้ก็ภายในพลาสติกอะไรเงี้ยมือจับอะไรเงี้ยยังใช้ได้ปกติแต่ว่า ด้านนี้ผมอาจจะต้องไปเช็คมือจับตรงนี้ให้หน่อยเพราะกลัวว่ามันจะแตกด้านในหรือเปล่าเดี๋ยวจะเช็คให้นะฮะ แล้วก็ผ้าอะไรตรงนี้ยังอยู่ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ ร่องอันนี้ใช้ได้ไม่มีแห้งกรังหนังไม่มีขาด ตรงนี้อาจจะมีริ้วรอยหน่อยนะขอบขอบตรงนี้นะฮะ สภาพดีสภาพดีสภาพดีตรงนี้ก็ดีลำโพงยังไม่มีแตกหักเลย แล้วก็มีเบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับ ตรงนี้สภาพยังไม่มีขาดเลย แล้วก็พลาสติกเหมือนกันไม่มีแตกหัก แล้วข้างล่างก็เหมือนกันนะครับไม่มีแตกหักเลยนะฮะ คอนโซลหน้าก็สภาพใหม่นะแต่ว่าจะมีพวกกาวอะไรต่างๆติดมานิดๆหน่อยๆ นะครับ โอเคแล้วก็ โซนวิทยุ ปุ่มเปิ่มอะไรอยู่ครบไม่มีถลอกเลย แม้กระทั่งเนี่ย ระบบแอร์เนี่ย นะระบบแอร์อะไรเงี้ยยังใช้งานได้ปกตินะฮะ แล้วก็ไม่มีแตกด้านในนะหัวเกียร์ก็สภาพใหม่นะแก้วเกิลไม่มีแตกจับแล้วหนังยังไม่มีหลุด ใหม่ใหม่ใหม่นะโอเค ทุกคนคือมันอย่างนี้ อ่า สำหรับรถสไตล์เนี้ย ผมอาจจะไม่ได้มีมามากนะฮะ ตอนนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งอะถามหารถตัวออโต้อยู่ ซึ่งเรายังเก็บงานไม่เสร็จเลยเราอยากให้มันชัวร์จริงๆ นะฮะก็ สำหรับใครที่สายเกียร์ธรรมดาหรือว่าสามารถขับเกียร์ธรรมดาได้บ้าง ลองเอาคันนี้ไปก่อนนะครับช่วงสงกรานต์นะครับผมรู้สึกว่า อ่าหลายๆบริษัทเนี่ย เกี่ยวกับการให้กู้ยืมเงินไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยลิสซิ่งเงี้ยเขาจะ รู้สึกว่าจะใจดีเป็นพิเศษใครที่อยากได้รถก่อน ที่จะเทศกาลสงกรานต์ลองมาจัดช่วงนี้ไปนะฮะเงินขาดเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะดูแลให้เองนะ สำหรับเงินดาวหรือขาดกันนิดๆหน่อยๆผมไม่ว่าแต่ขอให้รักษาสัญญาหน่อยว่าเฮ้ยจะเอามาวันไหนก็ขอให้เป็นไปตามนั้นหน่อยเพราะเราก็พลาดมาหลายคันแล้วนะครับกับคำสัญญานะครับผมก็ ก็ก็ขอพูดนิดนึงแล้วกันโอเคก็เดี๋ยวเราไปดู แผงประตูด้านนี้กัน แผงประตูด้านหลังด้านนี้เนียบนะ ไม่มีรอยขีดข่วนตรงนี้ผ้าไม่มีฉีกขาดหนังไม่มีขีดข่วนช่องเนี้ย ไม่มีแห้งกรังกระจกไฟฟ้าอยู่ครบไม่มีแตกหัก สภาพถือว่าใหม่นะ มีนิดหนึ่งชานุช มีตรงนี้ใช่ปะ ก็มีตำหนิตรงนี้หน่อยนะ นอกนั้นก็ไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยขีด ลำโพงไม่มีแตกหักตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหักนะ โอเคสำหรับเบาะผ้าเนี่ย ไม่มีขาดเลยดำเมี่ยม นะฮะดำเมี่ยมไม่มีฉีกขาด เอาจริงๆพรมก็สะอาดนะ ครับแล้วก็ไปดูฝั่งนู้นกัน โอเคเรามาดูอันนี้กันต่อ อ่าฝาเนี้ยยังอยู่นะสำหรับใครที่ชอบชาร์จโทรศัพท์ นะฮะซึ่งคนดูดบุหรี่ก็อาจจะยังมีแต่คงน้อยลงแล้วล่ะใครที่ชอบชาร์จโทรศัพท์นะคุณก็เปิดฝาตรงนี้ได้เสียบ นะชาร์จได้นะฝาตรงนี้ยังอยู่ไม่มีแตกหักแกนยังอยู่ครบ นะฮะ โอเค แล้วก็เบาะด้านนี้ก็สภาพดีนะ นะพลาสติกอะไรเนี่ยยังอยู่ครบไม่มีแตกหัก นะฮะแล้วก็แผงประตูด้านนี้สภาพใหม่ ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยแล้วก็โครเมียมยังไม่ลอก แล้วก็ ผ้าตรงนี้ยังไม่มีขาด หนังตรงนี้ก็ไม่มีขาดแล้วก็ช่อง ใส่เหรียญเนี้ยไม่มีแตกหัก แล้วก็กระจกไฟฟ้ายังอยู่ครบ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะไม่มีรอยขีดข่วนเลยช่องใส่แก้วก็ยังอยู่ครบ แล้วก็ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหัก ถามว่าข้างหลังนั่งแล้วก็ อาจจะไม่ อาจจะไม่แบบว่ามันอาจจะไม่ได้สบายขนาดแบบนั่งรถยุโรป แต่ก็ถามว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้นะไปต่างจังหวัดอะไรก็ไปได้ไม่มีปัญหา นั่งนั่งก็รู้สึกมั่นใจเพราะว่าด้วยโครงสร้างเขาเนี่ยที่ดูใหญ่นะฮะก็เลยรู้สึกมั่นใจว่าเฮ้ยนั่งไปปลอดภัยแน่นอน นะจากโครงสร้างจากความสูงอะไรเงี้ยก็เลยโอเคไม่มีปัญหา มั่นใจนะครับ แล้ว ใครที่ ถามถึงเรื่องการผ่อนการอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผ่อน ผ่อนแล้วคุ้มค่าดีกว่า นะเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เราควรจะมองหารถที่ ไปได้หลายๆอย่างแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะนะ ซึ่ง สาวๆผู้หญิงหลายท่านก็ขับรถเกียร์ธรรมดาได้เนี่ยอยากก็อยากจะลองดูว่าเอ้ย มาเลือกตัวนี้ดีไหม นะครับเพราะว่าเกียร์ออโต้เนี่ยยังยังดูแลอยู่ นะก็เหลือตัวนี้นะครับซึ่งความสวยก็ระดับหนึ่ง นะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ย เราเนี่ยเราจะเอาไปแต่งอะไรเพิ่มดีไหมผมอาจจะไม่ขอแนะนำแล้วเพราะว่า เราเรารู้สึกว่าเราเราดูแลคันนี้เปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยเสริมอะไรต่างๆเนี่ยให้เขากลายเป็นรถที่ขับดีเนี่ยเราทำไปเยอะ ก็เลยอยากคันนี้อยากจะ บอกว่าอย่าถ้าใครจะเอาไปแต่งอย่าเลยดีกว่า นะเพราะเราเซ็ตคันนี้ไปเยอะมาก นะทำอะไรไปเยอะกับเขามากครับ แล้วก็ สำหรับใครที่จะจัดไฟแนนซ์ก็เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเครดิตไม่ดีนะครับ แต่คุณก็สามารถมีรถใช้ได้ นะตอนนี้ แล้วก็ใครที่ มีความกังวลว่าเฮ้ย เออ เครดิตเราเนี่ยเคยไม่ดีมาก่อนแล้วตอนนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปว่า เรากลับมาผ่อนปกติแล้วสักปีสองปีเนี่ยจะได้ไหม ไม่มีปัญหาขอแค่ อย่างน้อยถ้าเกิดมีธุรกรรมไหนเนี่ยที่เป็นทางการนะครับ เขาเชื่อใจคุณอ่ะเขาให้คุณทำธุรกรรมได้ถึงแม้จะเป็นแค่บัตร ผ่อนเดือนละพันสองพันเนี้ยแค่มีธุรกรรมแบบเนี้ยคุณก็กลายเป็นคนเครดิตปกติแล้วนะครับคุณก็สามารถมีรถใช้งานได้แล้วแต่อาจจะต้องขออนุญาตพูดตรงๆอาจจะต้องมีเงินดาวน์บ้างซึ่งเป็นเรื่องปกติ นะครับผมจะไม่พูดไม่อยากจะพูดว่าฟรีดาวน์สำหรับรถคันนี้คุณอาจจะต้องมีเงินดาวน์บ้าง นะครับ ไปดูประตูด้านนี้เลย สำหรับด้านนี้เหมือนกันสะอาดไม่มีขาด สะอาดไม่มีแตกหักสภาพดี นะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีตำหนิหน่อยนะแต่ตรงนี้สภาพดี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 ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหักเลยนะ โอเคครับแล้วก็สภาพเบาะเนี่ยปีกอาจจะเสียทรงตรงนี้หน่อยแต่ตรงอื่นโอเคหมด นะ แล้วก็นี่ครับพวงมาลัยจะมีตำหนิช่วงนี้ครับ พวกตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู เออไปดูฝากระโปรงกันเดี๋ยวขอเช็คไฟให้หน่อยนะ ครับก็ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะ อยู่ครบหมด นะ ก็พลาสติกอะไรยังอยู่ครบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะไม่มีแตกหักอาจจะมีเคอะเคอะหน่อย นะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซล นะครับ สองจุดสอง ดีเซล สภาพคันนี้ผมรู้สึกว่ากลางๆ แต่ถ้าถามว่าใช้งานดีไหมใช้งานดีมาก เพราะว่าเขาถูกทำมาให้ใช้งานเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าคุณจะเอาไปโชว์ หรือว่าอยากจะตัดขายต่อก็ไม่อยากจะแนะนำอะไรแบบนั้นหรอกนะ แต่ถ้าใครเน้นใช้งานจริงๆก็ลองดูแล้วกันเพราะผมก็ใส่ล้อใส่โป่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า สำหรับใครที่จะแลกรถแล้วกัน สำหรับใครที่จะแลกรถก็ลองดูนะครับว่าคุณสามารถขับเกียร์ธรรมดาได้ไหม แล้วรถคันนี้มันจะสูงอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็ดูสำหรับใครที่จะแลกรถเก๋งมาเป็นรถกระบะเนี่ยก็ลองดูว่า คุณโอเคไหมนะฮะว่า มันการขับขี่เนี่ยขับแล้วรู้สึกภูมิทัศน์อะไรคล่องตัวไหมมองเห็นชัดไหมการโค้งการอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ลองดูหรือถ้ามีเพื่อนก็ลองยืมรถเพื่อนมาขับก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจ ซื้อรถคันนี้ไปนะฮะ สำหรับคันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท สี่สิบแปด งวด หกสิบ งวด เจ็ดสิบสอง งวด แปดสิบสี่ งวดได้หมดเลยนะแล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็แถมให้ประกันฉุกเฉินหนึ่งปีเต็มๆไปเลยนะ แล้วก็คันนี้ต้องมีดาวนะครับดาว สามหมื่นเจ็ดพัน นะสำหรับคันนี้นะครับ ประมาณนี้ก็สนใจโทรหาพี่พันธ์เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะสำหรับคันนี้โทรสายตรงหาแกเลยนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับส่วนใคร ลูกค้าท่านกำลังรอเกียร์ออโต้อยู่เนี่ยก็ ใช่มีเกียร์ออโต้อยู่นะฮะแต่ว่าเป็นเป็นสี่ประตูเหมือนกัน ข้างหลังนี่เขาทำเป็นแอร์เลยนะก็ยังทำอยู่นะก็อาจจะต้องรอกันหน่อย นะครับ หมายถึงหลายๆคนด้วยนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีภาระที่จะ ผ่อนส่งอะไรก็พยายามส่งให้ตรงกันเครดิตจะได้ดีๆนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ